อยากรู้ไหม ความฝันของนักบอลเขาอยากเป็นอะไร เด็กหลายล้านคนฝันอยากเป็นนักฟุตบอล แต่รู้หรือไม่ว่าเหล่านักฟุตบอลมีความฝันอยากเป็นอะไร อยากรู้ฝากกดหัวใจกดแชร์ให้ก่อน และดูให้จบแล้วจะรู้ว่าคนสุดท้ายเขาอยากเป็นอะไร เดี๋ยวจารย์เล่าให้ฟัง เริ่มจากเมสซี่คนแรก ตอนนี้ความยิ่งใหญ่ของเขาไม่ต้องพูดถึง ทุกคนน่าจะรู้ว่าความยิ่งใหญ่ของเขาตอนนี้ เหมือนกับตำนานเดินได้ไปแล้ว แต่รู้หรือไม่ว่าตอนเด็กเขาเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อสเปนว่า หากเขาไม่ได้เป็นนักฟุตบอล อาชีพในฝันของเขาคือครูพละ ลองนึกภาพเขาเป็นครูพละดูว่าจะเป็นครูพละที่เตะบอลเก่งขนาดไหน เมื่อมีเมสซี่ก็ต้องมีโรนัลโด ความฝันของโรนัลโดเขาอยากเป็นนักฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ที่น่าสนใจคือเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่า หากเขาเล่นบอลไม่ไหวสิ่งที่เขาอยากทำคือการกลับไปเรียนต่อให้จบ และสิ่งที่เขาอยากท้าทายตัวเองต่อ นั่นคือการเป็นนักแสดงตามรอยคันโตนาเดวิดเบคแฮมและวินนี่โจน ลองคิดดูว่าหากโรนัลโดเล่นหนัง เขาเหมาะกับบทอะไรมากที่สุด ฟังความฝันของสองสุดยอดนักบอลกันไปแล้ว มาฟังความฝันของอนาคตสุดยอดนักบอลกันบ้าง เออร์ลิง ฮาแลนด์ เห็นเขาระเบิดฟอร์มยิงประตูโหดอย่างนี้ เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่า ถ้าเขาไม่ได้เป็นนักฟุตบอลมีอยู่สองอย่างที่เขาอยากทำนั่นคือเป็นชาวไร่ และอีกอย่างคือเขาอยากเป็นแรปเปอร์ ทั้งสองอาชีพนี้มันถูกยืนยันนะ เพราะเวลาพักแข่งเขาจะกลับบ้านไปสวนถ่ายรูปกับวัวบ้าง ส่วนการเป็นแรปเปอร์เขามีคลิปใน YouTube ทำเพลงแรปกับเพื่อนเขาจริงๆ โยกมาที่ตัวจี๊ดของแมนซิตี้ฟิลโฟเดนอาจจะพูดได้ว่าเป็นความฝันได้ไม่เต็มปาก แต่เป็นสิ่งที่เขาชอบและฝันว่ามันคือการพักผ่อนของเขาหลังแขวนสตั๊ดคือการตกปลา โฟเดนเล่าว่าเขาชอบตกปลากับพ่อมากตั้งแต่เด็ก ทุกวันนี้วันว่างจากการแข่งก็ไปตกปลากับพ่อตลอด มีคนถามเขาเยอะว่าตกปลามันสนุกตรงไหน เขาบอกว่าถ้าคุณไม่อยู่หลังเบ็ดคุณไม่รู้หรอกว่าการเยอะกับปลามันสนุกแค่ไหน แถมยังทำให้เขาผ่อนคลายและฝึกสมาธิเพื่อนำมาเล่นฟุตบอลอีกด้วย ยังอยู่กับความฝันบนผืนน้ำกับฟาบิโอโคเอนเทาที่ฝันอยากเป็นชาวประมง มันคือเรื่องจริงเพราะตอนเด็กเขาชอบการเป็นชาวประมงมาก เพราะเขามีความผูกพันกับท้องทะเลมาก เล่นบอลได้ค่าแรงก็ซื้อเรือประมงไว้ก่อนที่จะแขวนสตั๊ดตอนนี้เขาเลิกเล่นฟุตบอลแล้วก็ไปเป็นไต้ก๋งออกเรือหาปลา ตามที่เขาฝันไว้ได้สำเร็จ คนสุดท้ายที่จะพูดถึง ขี้เมาที่เตะบอลได้นิดหน่อยแจ็คกรีลิชตัวนี้อย่างสุดตอนฉลองแชมป์กับซิตี้เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา แน่นอนความฝันของกรีลิชไม่ได้เป็นตำรวจหรือทหารหรือโค้ชฟุตบอล เขาอยากเป็นเจ้าของบาร์ เขาเคยเล่าว่าหากไม่ได้เป็นนักบอล เขาฝันว่าจะเปิดร้านเหล้าย่านเตเนริเฟ ย่านที่เขาชอบไปปาร์ตี้บ่อยๆ เพื่อให้เพื่อนๆมาสนุกกันที่ร้าน พูดตามตรงนะเองไม่น่าเปิดได้เกิน สาม เดือนอะเจ๊งก่อนถ้าจะเมายับขนาดนี้ อยากให้จารย์มาเล่าเรื่องไหนอีกคอมเมนต์กันเข้ามา เดี๋ยวจารย์หามาเล่าให้ฟังวันนี้ลาไปก่อน สวัสดี